ค่ะตัวโน้ตนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ DreamHair นะคะ สีฟ้ามาใหม่นะคะ สวยมากนะคะนี่ ดูสิคะ โอเค วันนี้นะคะตัวโน้ตจะ ม้วนเข้าให้ดูนะคะ ปรับไปที่ตัว อาร์ นะคะ โน้ตจับมือขวานะคะ เอาแกนกลมไว้ด้านในนะคะ งับ บิดข้อมือนิดนึง นะคะ ค่อยๆ งับค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่มม้วนไปด้วยนะคะ แกนนะคะ มันก็จะหมุนเอง นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ งับบิดข้อมือนิดนึง แล้วก็ ดึงไล่ลงมาจนสุดปลายผม แบบนี้นะคะ เอาแกนกลมไว้ ด้านในนะคะ สีฟ้าสวยมากอ่ะ ชอบ สีชมพูก็สวยค่ะ แต่ตอนนี้ชอบสีฟ้ามากกว่า คือเหมาะกับเทศกาลท่องเที่ยวตอนนี้มากนะ นี่ ปึ้ง เห็นไหมคะ เสร็จไปข้างหนึ่งแล้ว โอเคข้างหนึ่งนะ
ค่ะมาต่อ
ที่ข้างขวานะคะ เอาแกนกลมไว้ด้านในนะคะ งับ แล้วก็บิดข้อมือนิดนึง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ง่ายมากๆเลยนะคะ ม้วนเข้านะคะ ปรับไปที่ตัว อาร์ นะคะ นี่ ปุ๊บ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดปุ่มนะคะ แล้วก็แกนมันก็หมุนเอง ง่ายๆเลยค่ะ บ๊ายบาย สีฟ้าค่ะ สวยมาก ชอบ ไว้มารีวิวให้ดูใหม่นะคะ อ๋อ ไลน์ โน้ต หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ แอดมาเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ